สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABAL Mobile InfiniteCombo เช่นเคยนะครับ อยู่กันกับซีรีส์ลุ้นของยามเช้านะครับ และวันนี้ก็จะมีการเปิดกล่องเทียน อี พี สุดท้ายนะครับ เพราะว่าวันสุดท้ายแล้วนะครับ แต่แต่แต่ว่าวันต่อไปก็จะมีกิจกรรมอื่นๆมาอีกนะ <laughs> เราก็จะได้ลุ้นกันแบบต่อเนื่องนะครับ วันต่อไปก็จะมีกิจสะสมตัวอักษรฮาโลวีนอีกนะครับ ก็จะได้ลุ้นกันยาวๆเลยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันที่ลุ้นของยามเช้าแล้วก็กล่องเทียน อี พี สุดท้ายนะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังกับลุ้นของสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปลุ้นลุ้นกล่องเทียนกันดีกว่า ตัวแรกนะครับ มีเทียนอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เล่มนะ ก็ได้ประมาณ ยี่สิบ กว่ากล่องนะครับ ตอนแรกไม่มีกำไรเลยนะ <laughs> เศษกำไรวันนี้เราแห้วนะ ไม่มีเลยนะครับ ไป Return Stone ไม่พอ ตายแล้ว เมียมก็ไม่มีนะครับ เอ่อ เราจะทำยังไงดี dungeon น่าจะต้องไป warp ไปที่ warp กลางนะครับ แล้วก็ซื้อ warp มาทางที่ใกล้ที่สุด <laughs> เอาไป วันสุดท้าย ยังไม่ได้อะไรดีๆเลยครับ ดีสุดคือมอไซค์บลูจากกิจกรรมนี้นะ เปิดสามไอดีด้วยกันนะ ตั้งแต่กิจกรรมวันแรกจนถึงวันสุดท้ายนะเรียบร้อยนะครับ ประดับสักชิ้นก็ไม่มีนะ <laughs> โอเคครับ ผ่านไป ไอ ดี แรก ต่อไป ไอ ดี ที่สองนะตัวนี้ อ้าว เรายังไม่ลุ้นของเลย ลุ้นของกันก่อน ใจเย็น ใบอะไรเนี่ย ใบแม็กนะ แม็ก เอช พี ยี่สิบหก เฮ้ย มีโอมิทิว เลทแปด ถ้าเป็นแต่ก่อนได้อยู่นะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้แล้ว ได้ยี่สิบห้ากล่องนะครับตอนนี้ หมดแล้ว ไป ลุย เจ๊ง <laughs> ไม่มีอะไรเลยเจ๊งฮะ เรียบร้อย และ ไอ ดี สุดท้ายนะ ไอ ดี หลักนะ ไอ ดี หลักก็ได้ฟาร์มเรือ ฟาร์มเรือวันสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ก็ได้เงินมาค่อนข้างเยอะเลยสำหรับ ไอ ดี หลัก หาแอมเจ็ดสองรู อือหือ ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีจริงๆ นอกจากหิน Oh my god ตัวนี้ได้เยอะหน่อย สองร้อยสิบสอง กล่องนะ สองร้อยสิบสอง กล่อง หาสมุดยัดกันนะ ตัวนี้สองร้อย สองร้อยสิบสองเล่มนะครับ ได้เทียนสี่สิบสองกล่องนะครับ ไป ตัวสุดท้าย รอบสุดท้าย ขัดกามอไซค์บลู อีกสักอย่างนี้ ขัดกามาอีกหนึ่ง <laughs> อ่า ได้อยู่แหละ ก็ได้อยู่แหละนะครับ บลูกับขัดกาสองอัน ทำไมมันต้องเป็นขัดกาด้วยวะ ประดับอย่างอื่นไม่มีหรือยังไง โอเคนะครับ เราได้มอไซค์บลูเพิ่มมาหนึ่งคันนะครับ ก็นะ ตามนี้แหละนะครับ ได้อยู่ เช้านี้ก็ได้อยู่ ได้มอไซค์คันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาอ่านให้ดูใหม่วันหลังแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ